ครับตรงนี้ก็เป็นสะพานโบราณนะครับ สร้างแต่ปี 1899 อายุ100 กว่าปี นี่เป็นสะพานหิน เดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านข้างกันก่อนนะครับ ก่อนที่ขึ้นไปด้านบน นี่อันนี้เป็นโครงสร้างด้านข้างค่อมแม่น้ำอยู่ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมด้านบนสะพาน มีคนมาตากเกาลัดไว้ นี่นะครับมองไปก็เห็นแม่น้ำหลี่เจียงอยู่ด้านนู้น